สวัสดีครับ ผมชื่อ Tee Russameecharoen อยู่ชั้นม.3 ห้องพสวคเลขที่ 28 ครับ วันนี้ผมจะมาทำวิดีโอนำเสนอทักษะพื้นฐานกีฬาตะกร้อ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิชาพละศึกษาครับ โดยผมจะเลือกทำในชุดที่ 1 ซึ่งประกอบไปด้วย การยืดกล้ามเนื้อ ทักษะการเล่นตะกร้อด้วยข้างเท้าด้านใน และทักษะการเล่นตะกร้อด้วยลูกหลังเท้าครับ ครับสำหรับอย่างแรกนะครับก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับ โดยอันดับแรกจะเริ่มจากบนสุดก่อนนะครับ ก็คือทำมือแบบนี้นะครับ แล้วก็ยืดขึ้นไป นับไปนะครับ 15 วิต่อไปเริ่มแขนขวาก่อนนะครับทำท่านี้นะครับ นับไป 15 วิโอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเปลี่ยนข้างครับ โอเคครับผม เมื่อเสร็จท่อนบนแล้วต่อไปเรามาต่อท่อนล่างนะครับ โดยนะครับนั่งลงกับพื้นราบนะครับ อันดับแรกนะครับ ใช้ขาข้างซ้ายก่อนนะครับ มาวางในลักษณะนี้ แล้วแขนขวาไว้แบบนี้แล้วหันไปนะครับ นับไป 20 วิครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเปลี่ยนข้างครับ ขาขวามาวางทับขาซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วใช้แขนซ้ายแล้วก็หันไปข้างหลังนะครับ 20 วิเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วทำการยืดนะครับ ท่านี้เนี่ยจะทำเป็นท่ายืนแล้วก้มลงในลักษณะนี้ก็ได้นะครับ หรือทำเป็นท่านั่งลักษณะนี้ทำไปให้มากที่สุดนะครับ ก้มลงไปให้ได้มากที่สุดนะครับ 20 วิครับโอเค ครบแล้วนะครับ
ครับสำหรับท่าต่อไปนะครับ เป็นการยืนขาเดียวนะครับ ก็ 20 วินะครับ ต่อหนึ่งข้างนะครับโอเค พอครบแล้วเปลี่ยนข้างนะครับ โอเคจบแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ถนัดนะครับ ก็ให้แนะนำให้หาผนังหรืออะไรเกาะก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเรายืดแล้วเรากระโดดไปกระโดดมาเนี่ย การยืดก็ จะไม่ครบถ้วนนะครับ แล้วก็จะยืดได้ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะยืดเนี่ย สมมติเราจะยืด ขาซ้ายใช่ไหมครับ ให้เราถ่ายน้ำหนักไปที่ขาขวาก่อน ไม่งั้นเราอาจจะล้มได้นะครับ ต่อไปนะครับท่านั่งนะครับ ทำแบบนี้นะครับ เอามือข้างซ้ายนะครับ แตะ ฝ่าเท้าด้านซ้าย แล้วก็ยกแขนขวาและเอียงมา 20 วินะครับ ขาตึงนะครับ เปลี่ยนข้างครับ โอเค ต่อไปยืดสองข้างนะครับ แล้วก็ก้มลงให้ได้มากที่สุดนะครับ 20 วิเหมือนเดิมครับ โอเค เสร็จแล้วสำหรับท่าสุดท้ายก็จะเป็นสะบัดข้อมือสะบัดข้อเท้านะครับ นับไป 20 วิเหมือนกันครับ พอ โอเคครับ ก่อนที่เราจะฝึกเดาะตะกร้อนะครับ ให้เราฝึก โยนแล้วก็รับตะกร้อก่อน โดยใช้มือข้างที่เราถนัดนะครับ ผมถนัดข้างซ้ายนะครับ ก็จะโยนตะกร้อด้วยมือข้างซ้าย แล้วก็ใช้ขา ด้านตรงข้ามนะครับ ก้าวออกมา ในลักษณะนี้นะครับ ขาอีกข้างหนึ่งก็ยกขึ้นมาแบบนี้ เพื่อมารับตะกร้อนะครับ ทำแบบนี้ครับ โอเคครับ ต่อไปเนี่ยเราจะไปต่อกันที่การเล่นตะกร้อด้วยลูก ข้างเท้าด้านในนะครับ โดยวิธีการเล่นนะครับ ให้เรายืนลักษณะนี้นะครับ ถ่างขาเล็กน้อย แล้วก็ตอนที่เราเดาะเนี่ย ขาก็จะขึ้นมาอยู่ตรงเข่าแบบนี้นะครับ เวลาเราโยนเนี่ยแล้วเราเดาะขึ้นมาเนี่ย ลูกตะกร้อให้เด้งไม่เกินศีรษะของเรานะครับ อันดับแรกเนี่ยสำหรับคนที่ไม่คล่องก็ฝึกครั้งเดียวก่อน เตะขึ้นมา พอเราเดาะตะกร้อเสร็จ เราใช้มือรับก่อน ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆจนชำนาญแล้วเราค่อย เดาะแบบต่อเนื่องนะครับเริ่มนะครับ นี่ครับ โอเคสำหรับท่าต่อไปนะครับ จะเป็นการเล่นลูกตะกร้อนะครับ ด้วย หลังเท้านะครับ อันดับแรกนะครับ เราดูจุดที่ลูกตะกร้อจะกระทบกับหลังเท้าเรานะครับ จะต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ ลักษณะการเล่นก็จะเหมือนการเล่นด้วยลูกข้างเท้าด้านในเลยก็คือ เดาะหนึ่งครั้งแล้วใช้มือรับก่อนไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ และทั้งหมดนี้ก็ต้องขอขอบคุณช่อง YouTube ของคุณเจมส์ฮีร็อกนะครับ ที่เป็นต้นแบบในการทำคลิปวิดีโอครั้งนี้ครับ ผม Tee Russameecharoen ชั้นม.3 ห้องพสวคเลขที่ 28 ขอจบการนำเสนอทักษะพื้นฐานการเล่นตะกร้อไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ